สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับ บ้านนำครับ
ได้เวลากินข้าวแล้วเด้อค่ะ บัดนี้กินอยู่บ้านอยู่ซ่องเฮาละค่ะ บัดนี้ หลังจากเฮาก็ไปบุงานมาเนาะพี่น้องเนาะ ร่างกายจนอ่อนเพลียหมดแต่ละมื้อค่ะ เฮ็ดข้าวเปียกกินค่ะ นายหูดำเพิ่นเฮ็ดต้มน้ำกับไอ้ต้มน้ำซุปดีๆ ล่ะพุ้นน่ะค่ะ ข้าวเปียกเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าก๋วยจั๊บญวนเนาะ น้ำซุปเฮ็ดเองนะค่ะ หลายท่านเพิ่นขอมาอยู่นี่เนี่ยเธอ ว่านายหูดำเพิ่นเฮ็ดจั่งใดนะค่ะ สุกแล้วเฮาก็เอาเส้นใส่โลด ใส่หมดโลดเนาะ เส้นใส่เป็นเส้นแห้งค่ะ แต่ว่าเอามาเฮ็ดให้มันเป็นเส้นบ่แห้งก่อน แล้วก็มาต้มอีกเทื่อนึงค่ะ เป็นเส้นสำเร็จ เฮ็ดกินหลายขั้นตอนแน่เนาะค่ะ แต่ว่ามันหาบ่ได้เวลาที่ว่านี่ เพราะว่าเส้นสดมันจะมีขายแต่อยู่ตลาดเด้ ต้มไปบึดหนึ่ง เฮาก็มาเตรียมอันนี้ถ่าก็ได้นี่ มาพี่น้อง มากินต้มข้าวเปียกนำกัน สมมาเฮากินผู้ละห่อบ่เนี่ยเธอ
ห่อครึ่งละ
สองห่อครึ่งพุ้นหว่า
สามห่อเลย
โอ้ นึกว่าแม่กับพ่อจะกินติ อ่ะ เอาส่ำนี้ก่อน แต่ว่าต้องตักหมดแล้วดิเนาะ คือบ่หมดก็ได้ดิ
โอ้ยครับ
บ่หมดเธอก็กินมื้ออื่นเช้าอีกติ แต่ว่าฉันว่าเบิ่งความหิวของเฮาล่ะ น่าสิหมดอยู่
บ่เหลือดอก
<laughs> ก็บ่แม่นแค่เส้นนี่ล่ะ โอ้ ถ้วยยักษ์ถ้วยใหญ่ เดี๋ยวตักเส้นกันเบิด ไก่เด้อค่ะพี่น้องพุ้นน่ะ โครงไก่ น่องไก่เนาะ นายหูดำเพิ่นมักให้แล้วหลายๆ ค่ะ ลูกชิ้น แครอท
เท้าทั้งหลาย
เพิ่นมักหัวไชเท้า อ้าว เธอลูกชิ้นหลายๆ เลยเธอ โอ้ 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 ฮ้อนแฮะ ฮ้อนแฮะ เส้นไหลดีเนาะ เอา หอมเจียว เธอใส่ถั่วงอกบ่บาดให้หนึ่ง
ใส่เลย
อันนี้ของเธอเด้อ ของนายหูดำได้ละ มักหัวอันนี้ หัวไชเท้า หัดปลูกบ่เธอ โอ้ สิได้ลงผักใหม่เด้อ ผักสะสมสิเก็บไปขายหมดละ
ปรุงบ่เฮา
อ้าว มาปรุงมาเนี่ย หอมเจียว อ่ะ กระเทียมเจียวเลยเนี่ย
หอมเจียวครับ
บ่
มีขายแล้วบ้านเฮา
ใส่ละ เสียดาย ผักอยู่สวนเฮา เอาออกอันนี้ ปรุงพร้อมแล้วเนาะ ของสะสมเนาะ น้ำซุปนัวแล้วไปลืมซิม โอ้ย อยากหลาย ไอ้น้ำตาลตัวนี้ น้ำปลา น้ำส้มค่ะ สักสองก็ได้ ทีเด็ดก็คือบักพริกนะ แดงจึ่งขึ่ง โอ้ย
น้ำมีก็คือ
ข้อยบ่อยากกินน้ำหลายสัก แต่ว่าเอาน้ำใส่ตลอดก็ได้อยู่ มันก็เติม น้ำมาใส่อีกจักหน่อยก็ได้พี่น้อง พี่น้องบ่ได้กินแบบถ้วยนี่แต่ละเทื่อนะ กับนายหูดำนะ กะละมังหนึ่งค่ะ ข้าวเปียกสามห่อพุ้นน่ะ มา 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 มาเด้อค่ะ พี่น้องมากินข้าวเปียกพริก ข้าวเปียกพริกแน่ๆ บัดนี้ยิ่งกันเบิ่งสีต่างกันมากเลย ยิ่งอีหยังก็ล่ะ พริกขั่วเองเนาะ มากินหัวไชเท้าเด้อค่ะ แต่ว่าบ่มักอย่างเดียวกินเร็วบ่ได้ โอ้ มา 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 นี่ล่ะ สิกินเร็วบ่ได้ ค่อยกิน อีหยัง
ไม่ต้องออกไปนอน
โอ้
มันอายไฟฮ้อนไป
คือว่าออกก่อน ออกก่อนมา จะยืดให้
มา เอาละ เดี๋ยวผมจูดออก
นั่งอยู่ข้างเตาแล้วฮ้อนมาเนี่ยค่ะ ต้มเห็ดขม เผ็ดอะ แต่ว่าต้องมักนะค่ะพี่น้อง ต้องอยากกิน ยำแฮงบ่ได้ รู้สึกเจ็บหูอยู่ค่ะ หูอักเสบ ไปงมหอย มุดน้ำหลาย เห็นเส้นสีนี่แหละ ฉันอยากลองกินอันนั้นเนี่ย สปาเกตตี้นะ เฮ็ดเป็นบ่
น่าจะเป็น บ่ยาก
<laughs> บ่ เฮาต้องไปซื้อเส้นอีหยังมา เฮาต้องไปเบิ่งหลายก้อนเลยเตี้ย
เส้นสปาเกตตี้นะ มีขายอะ
เส้นแซ่บไง สปาเกตตี้ ไอ้กินอีหลีก็ไม่ได้คิดว่าอย่าเอาเรื่องก่อน มากหลายดอกค่ะแต่ว่าสุดๆไม่เคยกินเนาะ อยากลองกิน พอดีนึกขึ้นได้ว่า หมู่ส่งมาให้ว่าเมนูอีหยัง ตอบแล้วว่าได้ ผัดอีหยังก็เองล่ะผัดมักกะโรนีป่ะ
เสียงคือดักแด้นี่มั้ง
แล้วว่าคือดักแด้ป่ะ ฉันว่าคือขนมที่เขากินเป็นท่อเป็นท่อนะ เห็นปะ แม่นนั่นป่ะผัดมักกะโรนี
แม่น มันคือดักแด้
โอ้เผ็ดอีเหลีย ให้ซิมคำหนึ่งลองซิมนะ
บ่
ฮะ ในอุดำย่าน ร่างกายต้องเติมพริกเข้าไป แต่ว่าลืมได้ป่ะเนี่ยลืมว่าแม่คั่วเอง เอาคั่วเด้อค่ะพี่น้อง ปริมาณส่ำนี้ก็จริงอยู่แต่ว่าเราเฮ็ดด้วยมือน่ะ ยากสุดเนาะข้าวคั่วเนาะ เพราะว่าแม่เราจะคั่วเทื่อละ10 โล ส่วนสิได้เครื่องมือ แล้ววางมือบ่ได้ ข้าวคั่ววางมือบ่ได้เลย แต่ว่าพริกเนี่ยยังง่ายกว่า แซ่บ ไปลงป่าลงป่านี่พี่น้องอย่าว่าสะสมสิลาบเด้ สิได้บ่ได้ก็บ่ลาบ อันแต่ว่าแค่อยู่ไกลไปบ่ได้ซื่อๆค่ะ
เพิ่นยังบอกอยู่ว่าเด้
อันนี้คือไก่สุดแล้วเนี่ยที่ไปมื้อเนี่ย
บ่ได้น้องนา บ่ได้น้องเหนียวน้องนาบอกเพิ่นว่า
มื้อนี้ฉันร้องว่าหัดอันหยังก็หัดเก็บสะดุ้งเองหัดอันเก็บตังเองฉันเกือบจมน้ำ
เพิ่นเก็บเพิ่นมีอันโฟมมีหยังเด้
เออ คันเฮาบ่เฮ็ดเองเฮาก็สิเฮ็ดบ่เป็น แล้วเลยบอกพี่เพิ่นว่า สิลองเก็บเอง บัดนี้คันไปเทื่อหน้าสิลองกางเองบัดนี้ อีหลี แต่ว่าต้องให้เพิ่นไปสอนคือเก่า พี่น้องอยากรู้ว่าความเผ็ดกับความร้อนเข้ากันนี่ค่ะ เป็นจั่งซี้ล่ะ
จำ
ไปกินอยู่ร้านแม่ค้าคือสิตกใจอยู่ดีนี่เนาะ ไก่หลาย ไก่ก็หลายหลาย ปกติจะเห็นข้าวเปียกหมู มื้อนี้หมูบ่มี
บ้านเราบ่มีตลาด บ่มีหยัง
หรือว่าอาจจะเป็นอีหยังก็ น้ำในหูไม่เท่ากันปะ ขอบคุณทีมงานเจ้าภาพเพิ่นนำเนาะ ดีดี ดีดี เป็นกันเอง จำชื่อเพิ่นบ่ได้หมดทุกคน
เดี๋ยวก็เดี๋ยวพอเพิ่นอีก
ได้จริงได้พ้อเพิ่นสองงานละเนาะ งานนี้งานที่สอง งานว่างานในยุคห่างแล้วอะ ที่เราตกได้ปลาคาร์ฟเนาะ ได้ไปอยู่นำเพิ่นม่วนเด้อค่ะ อาจสิแบบว่าเพิ่นเว้ากันแบบอาจจะเป็นสไตล์ของเพิ่นเนาะ แต่เฮาน่ะม่วนๆ บ่รู้สึกว่าเพิ่นน่ะเว้ากันแบบน่ารังเกียจดอก แต่ว่ามันม่วนตามประเพณีอิสานบ้านเฮา
เพิ่นเว้าหยอกกันนะ
เว้าหยอกเว้าแซวกัน แต่เมื่อคืนนี้รู้สึกย่านหน่อยนึงตอนดึกๆเพิ่นบอกว่ามันมีหมาจิ้งจอก
คนหลายบ่กล้ามาดอก
บ่กล้ามาเหี่ยวแล้ว ทีมงานแต่ละคนเนาะเมื่อยเนาะ นอนซุ้มกันอยู่ซี่เต้น เสียงรถไถ เสียงโกนค่ะ โอ้แต่ละคน บ่ทั้งนี้ทั้งนั้นรวมถึงสาวเสริมพร้อมนะค่ะมือใดเมื่อยๆนะหัวดำก็บอกว่าเธอโกนอยู่ทั้งสิ้นนะคะ
อืม
เวลาสาวเสริมตื่นนอนสาวเสริมจะมาถามให้หัวดำตลอดว่าเธอฉันหลับบ่เพราะว่าสาวเสริมนอนยากทั้งสิ้นนะ คนนี้หัวดำบอกว่า คนนี้หัวดำบอกว่าเธอน่ะรุ่นโกนตั้งแต่ดีใจดีใจ แต่ว่าเอียงก็ว่าเจ้าของนั้นหลับ เผ็ด เธอฉันอยากได้เบี้ยผักไหมของหลานไงแล้วไปบ้านเนาะ
แม่เราถามอยู่ดิ
ตอนนั้นทั้งหมดเขาซื้อเบี้ยผักมา100พุ่นเนี่ย กวางตุ้ง สลัด ก็หลายผักเนาะแม่นหมด
จะขายเป็นจ้ะ
กาเองหรือบ่ใหญ่จักเถื่อพี่น้อง กำลังเป็นใบงามๆมา แมงกินหมด
นี่ ผักกาด เขียวเดือนน่ะแม่งกินตายไปแล้ว
นั่นล่ะ สิปลูกได้ตั้งแต่ ผักที่มีกลิ่นหอมๆหรือว่าคิวๆผักสีหอมป้อมพวกเนี่ยแมงจะบ่มาใกล้เลยเนาะ แต่ไปเลย มันมาเส้นจะบ่เหมือนอะไรเด้พี่น้อง ไปต้องหัวไส้เท้า มันกินเหลียวบ่ได้ค่ะฮ้อน โอโลเคเลอยู่เนี่ยคอยเป้าเอา
อากาศร้อนเลย เอา
ฮ้อนใส่เผ็ดเผ็ดใส่ฮ้อน
อืม
อากาศสิเข้าเดือนมีนาละเนาะ จักหน่อยเฮาก็ได้เล่นน้ำของ แต่ว่าพี่น้องขอเข้ามาหลายๆ บอกให้สาวเฉิ่มพาไปขัวหอยกาบ น้ำเต็มปูรูอยู่คือเก่าพี่น้อง อันคันไปจกเอาสิได้อยู่เนาะ ไปจกเอาบ้านไอ้แหละ หลายกระดอกกระเดือค่ะ อิ่มเลยเด้อพี่น้องบัดเนี่ย เหลือแต่หัวไชเท้าค่ะ สิได้กินต่ออยู่เด้ แต่ว่าให้เพิ่นเย็นก่อน สาวเฉิ่มคนมักกินเร็วค่ะ ให้มากินค่อยยอมกินยอมกินยอมจั่งซี้ บ่สะใจปานใด สาวเฉิ่มมักกินเอากินเอากินเอาโลดเนาะค่ะ
แซ่บครับ
ต้มข้าวเปียกหรือว่าขนม อันนี้ก็ขนมจับยวนเนาะ
จับยวนครับ
ต้มข้าวเปียกเนาะค่ะ นั่นล่ะ ฝีมือนายหูดำแซ่บอีหลีค่ะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็เสียไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะ กินง่ายๆ กันมื้อเนี่ยพี่น้อง สาวเฉิ่มกับนายหูดำก็ได้ค่ะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมาทั้งวัน เห็ดก็ได้หลายๆ ค่ะ นั่นล่ะ เฮาสิแกงไปขอไปขายเนาะค่ะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจในเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ สาวเฉิ่มฮักพี่น้องเด้อค่ะ